มันจะพาถืกหลาย
ล้าน ถูกถูกถูกกับพ่อนี่แหละครับ
เออ มันจะพาตู้เที่ยงก็ถือบ่หลายดอกคนละพันสองพันน่ะเขาเจ้าก็บ่เชื่อเนาะ
อื
คนบ่กล้า
ม
เขาเจ้าว่าเล่นหลาย
เล่น
ครับ
ผู้เจ้ามักเล่นหลายเขาเจ้าก็ซื้อเป็นหมื่นพุ่นละ
โอ
ผู้เขาเจ้ามีเงินหลายซื้อ
้ ครับ
บอกไผก็บ่เชื่อบ่มัก
เอาพ่อครับ
อ่าเห็นแม่เว้าให้ฟัง
โอ้
เขาสู้งวดสู้งวดว่าซั่น
เห็น เห็นเห็นเขาซากันว่าถูกทุกงวดเลยเปล่าพ่อ
ไปได้จังไดบอกเคล็ดลับแหน่
แต่งวดนี้จักสิถูกบ่ถูกเด้อแต่ว่ามันมา
เอาเมื่อเมื่องวดที่แล้วถึงตัวไหนพ่อ
เออ ถูก51
โอ้
ห้าหนึ่ง
มันมาล็อกเป๊ะเลยว่ะพ่อ
เออ 41 51 4มันมี4กับ5กว่าเนาะหั่นน่ะก็เลย
อืม
อืม
พ่อสุทธิ
41 51
ของมึงงวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับพ่อ
เออ2 41 42มีเท่านั้นแหล้ว
อัน
เก่งเอาใช่ไหมพ่อ
พ่อ
เดี๋ยวเบิ่งในหนังสือนั่นล่ะนี่
โอ
อื้ ม
ครับ
เก่งเอาในหนังสือเก่งแบบใดพ่อปะเนี่ย
เบิ่ง นี่เด้
งวดนี้มีเลขวิ่งบ่เฮาสิวิ่งตัวใดมันเด่นเด่นจังซี่มีบ่
มันมันจักสิวิ่งก็ได้แล้ว วิ่งก็วิ่งเจ็ดเท่านั้นแหล้ว
วิ่งเจ็ด
อืม
อือ
มาในล็อกได้บ่พ่อตัวเดียวนี่ ตรงของเจ้าบ่
อืม
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
มันก็บ่แน่ดอกเจ็ดทั้งเทียมาบนทั้งเทียมาล่าง
ครับผมเจ็ด
เออมันบ่แน่เสมอไป
เจ็ดตัวเดียวเหรอครับพ่อ
เจ็ดตัวเดียวว่ามาเจ็ดนั่นล่ะคันแม่นซื้อก็ซื้อเจ็ดนั่นล่ะ
เจ็ดหยังล่ะพ่อ
เด้เจ็ด
ไหนไหนพ่อ
เจ็ดสี่นั่นเด้
เอาพออะไรมา
นี่เด้มันไม่ยื่นเด็ดนี่เด้
เจ็ดสี่
เจ็ด
เด้เจ็ดสี่เบิ่งอยู่นั่นน่ะนั่น
ครับผม
จ้า
นั่นเห็นบ่
โอ้เห็นเห็นครับพ่อ
นั่นเด้เจ็ดสี่
อืม
แล้วตัวไหนอีกครับพ่อ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเท่านั้นล่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าอืมสูตรผมมีเจ็ดห้าอยู่
เคยหลุดบ่พ่อ
ฮะ
เคยหลุดบ่ในสูตรนี่หรือว่าเป๊ะเป๊ะซุงวด
โว้ยคันเป็นจังหวัดมันรวยแล้ว
มันก็มีหลุดบ้างเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามันมันก็เข้าบ่อยเนาะ
เออ เออ มันเขาบางเที่ยซื้อมันมาเลขวิ่งมันมาอยู่
ครับ
อืม
แต่มันซื้อบ่ถึง
อ
อื
ื
มซื้อบ่ถึงแบบใด
ม
ซื้อบ่ถึงซื้อซื้อ74มันออก75จั่งซี้
ซื้อบ่หมด
ครับ
ซื้อ75มันออก76 77ไปจั่งซี้
อืม
นำบ่ทัน
อ๋อ
สามตัวเด้อพ่อ
ฮะ
สามตัวเป็นตัวใดสาม
สามตัวบอกบ่ถูกดอก
เฮาสิเอาหลักใดใส่จั่งได้สาม
เออ บ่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 แน่นอน
ส่วนมากจะสองตัวแหละครับพ่อ
ส่วนมากมาสองตัว แต่ตัวหนึ่งก็ยังถูกยากอยู่เจ้ามือเขาเจ้ากันหาหนึ่ง
บ่หัน
เขาเจ้าหนึ่งหา
อืม
เออหาหนึ่งบ่กันบ่เออหาหนึ่ง
อืม
บ่แม่น
งวดงวดงวดนี้เขากันตัวไหนพ่อ
กันสี่หนึ่งหาหนึ่งล่ะสี่หนึ่งหา
งวดนี้แหม
งวดงวดนี้ไหม
บ่ทันหูจักมือเรียกออกก็เขาสิกัน
โอ้
เจ็ดสี่เจ็ดหาเท่านั้นล่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
พ่อมัก มักอยู่สองตัวนี่เหรอครับพ่อ
เออมีสองตัวนั่นล่ะ
โอ
อ่า
้
สองตัวเท่านั้นเนาะ
นี่เรียกเขาเด่นมาให้ถือถือถือผู้งวนได้นั่น
เขาถูกทุกงวดเลยบอกพ่อ
เบิ่งดูโอปอ
เออแต่มันหลายตัวก็เฮาหาเหล็กเด่นมาใส่เอา
ถ้าเกิดเป็นชุดเต็มนี่มันมีตัวไหนบ้างพ่อ
มันก็มี มันหลายตัวได้อยู่นี่
ค่ะ
เอาจะซื้อไหวบ่
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเอามากันไว้ก็ได้
ไม่หลายเด้อพ่อ
โอ้ยมันหลายโพดซื้อบ่ไหวดอกขึ้นหน่อย
เอาเอามาอั่นตัวเด่นๆมันก็ได้พ่อ
อ่าตัวตัวเด่นมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
แต่ที่ซื้อยัดหาทำละ
ตัวเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะตัวอื่นไม่เอาเลยใช่ไหมพ่อ
เออ มีเท่านั้นล่ะ
โอ้พ่อพ่อดูในหนังสือตรงนี้แล้วมันเข้าเป็นประจำเหรอครับ
เออ เขาประจำ
โอ้
เขาก็เด่นมาเฮาไล่ลงมานี่นี่หาฟังเด่นมันออกสามสามสี่ห้านี่
ฮะ ครับ
ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดเก้ามันออกศูนย์หนึ่งสอง
โอ
นี่ล่ะก็เบิ่งสินั่นน่ะทั้งที่มันก็ถือ
้
แต่บ่หันพ่อซี่หมองใดหมองนี้บ่ที่พ่อจับให้ลูกเจ็ดสี่เจ็ดห้า
กันที่ เด้นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออเอาไปเบิ่งล็อกมันน่ะนะ
โอ้ก็คือว่าพ่อดูตรงนี้นะครับ
นี่นี่ นี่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 
โอ้รักเจ็ดนี่เด้เจ็ดหนึ่งก็มีเด้พ่อ
อืม
แล้ว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด
แล้วพ่อก็จะเอามาคำนวณใช่ไหมครับ
อืม
เออ
อืม
อ๋อคำนวณสูตรพ่อก็ได้มาเจ็ดสี่กับเจ็ดห้า
คือของแกวิ่งเจ็ดของคุณพ่อนะแต่ว่าใน
อื ม
เจ็ดสี่
ล็อก มีเจ็ดอย่างแน่น่ะ
นี่มีเจ็ดสี่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วนี่
เออเจ็ดแปดนะเด็
นี่นี่เจ็ดสี่มีเจ็ดสี่เจ็ดหาเท่านั้นแล้วนี่
ครับ
สี่เจ็ดห้าอันนี้เปล่าวันเจ็ดแปดนะ
แล้วแต่สิซื้อ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่มันมันขาดอยู่สองตัวได้ที่พ่อเบิ่งไว้นี่
อืมเลขแต่เลขเด่นเด่นเจ็ดอยู่แล้ว
เออเนาะเพิ่นน่ะเอาหลักเจ็ดขันกันกับตัวนี้เนาะพ่อ
โอเด่นเจ็ดอยู่แล้ว เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่บอกพ่อ
นี่บ่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เออ
หนึ่งเจ็ดนี่บ่
หนึ่งเจ็ดกับ
นี่ มาบ่หลักหนึ่ง
เป็นไปไม่ได้หรอก
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าก็พ่อเนาะ
อืม
อ
อืม ของพ่อมันเด่นมาหลักเจ็ด
ืม ก็คือเด่นเจ็ดเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
เด่นเจ็ด
ครับ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
มีห้าด้วยเห็นบ่ห้าหกเจ็ดด้วยเห็นบ่
โอ้
แต่ระวังศูนย์เท่านั้นล่ะ
ฮะ
ระวังศูนย์ศูนย์สิมา มันมาบนล่ะก็ขันศูนย์มามาลาง
ศูนย์อย่างละพ่อ
ศูนย์หยังล่ะเนี่ย
ถ้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นล่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม
โอ
หลัก้ศูนย์นี่คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้ยงวดที่แล้วลูกก็ซื้อตัวนี้แล้วพ่อ
เออ
มันออกศูนย์ศูนย์
มันออก มันออกบนศูนย์ศูนย์มันต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้วนี่
เออ
ครับ
ค่ะ
คันคันคันมันมาก็มา0770เท่านั้น
มาแค่นั้นใช่ไหมครับพ่อ
มาเท่านั้นล่ะ
โอ
พ่อเฮ็ด้จักปีแล้วสูตรนี่
โอ้ของของแต่จับสูตรมันได้ปีกายนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งจับจับสูตร
เออผมจะจับสูตรได้ปีกายนั่นล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็เข้าเป็นประจำเลยนะพ่อเนาะ
แม่
โอ้ย
อืม
เขาเรื่อยอยู่แต่ว่าหันเพิ่นกันลางเที่ยก็อั้นก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งได้มาถ่ายพ่อครั้งแรก
ขนาดบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยพ่อเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยว่าพ่อแม่น
แต่ว่าเน้นนี่เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แท้ๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
ระบายสีไว้ก่อน
เอาว่าหันคือว่าตุกลุ่มคือว่าลงคือกัน
ตัวกันตัวร่องก็มีเด้
อืม ครับ
อพี่น้อง
จะได้อาจ
ครับ
หมื่นกว่า
หลานถูกหมื่นกว่า
เอออีดาลีมานี่
โอ้ ถูกเลขพ่อนี่บ่ครับ
เออ
หลานถึงหมื่นกว่า
ป๊าด สูตรพ่อนี้ใช่ไหมครับ หลานถูกนี่
เออ
โอ้
คือดีแต่ถึงหมื่น
คักเนาะหลาน
วันจะพาถืกหลาย
กว่า
ถูกถูกถูกกับพ่อนี่เหรอครับ
เออ วันจะพาตู้เที่ยงดันตลอดเถอะวันนี้
อืมเขาเขามาขอพ่อถึงบ้านเลยเปล่ะครับนี่
บ่มีแต่ตู้เที่ยง
ครับ
ตู้เที่ยงมาก็มาถามเอา
โอ้
เขาถือจักหมื่นจักแสน
ถือก็ถือบ่หลายดอกคนละพันสองพันน่ะเขาเจ้าก็บ่เชื่อเนาะ
คนบ่กล้าเรียน
อื
คนบ่กล้า
ม
เขาเจ้าว่าเล่นหลาย
เลย
ครับ
ผู้เจ้ามักเล่นหลายเขาเจ้าก็ถือเป็นหมื่นพู้นแหล้ว
โอ
ผู้เล่นกล้า
ผู้เขา
้
เรียนหลายบ่กล้า
เจ้ามีเงินหลายซื้อ
ครับ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
อืมมันลางคนบอกไปแล้วบ่มักเลขมันก็ออกนั่นแหล้วล่ะ
อืม ครับผม
เออคัน
บอกไผกับบ่เสียบ่พ่อ
บอกไผก็บ่เชื่อบ่มัก
อืม
บ่มักก็บ่ซื้อ
มีแต่บอกแต่บอกอีแม่นล่ะ
ก็ถูกก็ออก
ออก
อันบอกอีแม่
อืม
เซย
แม่บ่เคยซื้อ
อืม
เออ
งวดนี้มักเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าบ่พ่อ
74 75เท่านั้นล่ะ
โอ้ งวดนี้พ่อมักนะครับ เจ็ดสี่กับเจ็ดห้า
มักสุดๆเลยบ่พ่อ
โอ้ตามจนเจอนะครับ
พ่อซื้อไว้ไปงวดนี้
พ่อ
บ่บ่ทันซื้อ
บ่ทันซื้อ
อืม
มีแต่บอกเขาเนาะพ่อเนาะอัน
บอกเขาอย่างเดียว
พ่อเป็นอิหยังก่อนแม่คือว่าพ่ออั่นมีแนว
โอ้รถพาลง
เราเป็นหลายปีแล้ว
โอ
แขน้บ่
เออเป็นหลายปีแล้วรถแขนพาลงแขนลอย
แขนลอย
ครับ
โอ
ว่ามัน้สิบกว่าปีแล้วติไกล
สิบ
แขนเพิ่นลอยพี่น้อง
สิบ สิบกว่าปีแล้วล่ะ
คือคือแขนไม่มีแรงเลยเหรอครับพ่อ
บ่มีแรงเลยมันหลุด
อื ม
เบิดแฮงเลย
เงาไหล่พี้
ครับผม
ตัวนี้ก็หลุดนี่
โอ
มันแต่สมั้ยมันมีผู้คนมาอยู่
ข้อนี่ก็หลุดนี่
อื
หลายติมีแต่ข่อย
ม
แม่ย่าม
ครับ
เลขน่ะถือสู้งวด
กันกัน
ถูกทุกงวดเลย
แต่ว่าพ่อนี่แขนลอยบ่มีแฮงข้างหนึ่ง
ครับ เนาะ
เพื่อ FC ได้ค่ากาแฟให้พ่อเนาะ
เผื่อเผื่อ FC ได้ให้ค่ากาแฟเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ก็อยู่บ้านแล้วแล้วใครขับสามล้อให้ล่ะครับ
เออ
อืมขับได้อยู่บ่พ่อ
บ่ใครได้ไปขับ300จักเที่ยเดี๋ยวนี้
บ่
เพราะว่ามัน
ไปยากนะพ่อเนาะ
ขับรถมันมือสั่น
โอ้โหครับ
พอเอาไปเฮ็ดเฮ็ดคอรถใหม่ขับรถเร็วบ่ได้มันสั่น
ครับ
คอมันสั่น
อื
เลยบ่ไปซ้ำ
มเป็นเลขคำนวณของคุณพ่อนะครับ เป็นเลข
ใช่
สูตรนะครับผม
นั่นนี่เราเที่ยวไปบ้านแดง
คือดูใน อ่าเรียงเบอร์แล้วก็มาคำนวณคำนวณสูตรของเจ้าของใส่เข้าไป
ซื้อหมอชิดมา
เออ
เข้ามาตลอดนะครับผม
ยัดไหม
ส่วนมากเป็นบนหรือเป็นล่างพ่อหรือว่าบนล่างครับผม
มาบนล่าง
บนล่างเนาะ
ก็ได้
บ่ได้ใส่
กลับด้วยไหมครับ หรือว่าไม่ต้องกลับ
ตียัดไหม
ตัวกลับก็มีอยู่บ่ทันได้เบิ่งอยู่ส่วนมากบ่ใครกลับดอกว่างั้นก็51
ฮะ ครับงวดที่แล้วห้าหนึ่งตรงๆเลยเหรอครับ
5115นั่นแหล้ว
โอ้แม่นคักนะครับเนาะเอาเป็นแนวทางเนาะของคุณพ่อสุทธินะครับ ก็คุณพ่อก็แขนข้างซ้ายไม่มีแรงนะครับพี่เนาะครับเอายังไงขอให้
มีกัดอยู่หน่อยๆนี่
ปังๆทุกท่านนะครับอืม